ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่า Roblox ในปี 2014 จะหน้าตาเป็นยังไง จะเหมือน Roblox ในปัจจุบันหรือเปล่า map นี้ชื่อว่า Going to 2014 เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อบัญชีว่าเทพซ่า888 ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกมเมื่อ 2014 แล้ว เกม speedrun มีตั้งแต่ปี 2014 แล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันจะต่างกับปัจจุบันมากหรือเปล่า อันนี้ barrier รอบตัวแล้วเหรอ ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย คิดถึงเมาส์แบบนี้จัง ลูกกลิ้งเมาส์แบบคลาสสิก รู้สึกว่ามันก็ยังดูเป็นเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมจะลองค้นหาชื่อตัวเองดู ทุกคนคิดว่าจะเจอหรือเปล่า เหมือนว่าเราจะค้นหาชื่อเราไม่ได้นะ มาดูหน้าแคตตาล็อกกัน เฮ้ยมี Robux อยู่600 แสดงว่าเราอาจจะซื้อของในร้านค้าได้ เดี๋ยวผมจะลองซื้อหมาใส่หูกระต่าย ซื้อเสื้อกับกางเกงด้วย ผมว่าดูดีเลยนะ เอ๊ะ ใครเนี่ย ว้าว ได้ลูกโป่งฟรี แต่ถ้าเป็นตอนนี้ลูกโป่งราคาตั้ง 80 Robux เลยเนี่ย ว่าเราเจอน้องไก่ที่แต่งตัวเหมือนเราเลย ไฟจะมาแล้วเรารีบดับไฟเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไฟไม่นะไม่ เหมือนว่าที่ร้านค้าก็ยังดูเหมือนปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่ โอ้โหรถเต็มเลย ว้ายเกือบโดนชนแล้ว ไม่นะ เย้ชนะแล้ว map ลิฟต์ในตำนาน มีใครเคยเล่นบ้างครับ ได้เวลาโชว์ความกล้าหาญของน้องหมาหูกระต่าย <laughs> เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ากำแพงมันชิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะน้องกระต่ายยังไม่อยากตาย โอ้แย่แล้วเราจะทำยังไงดี ไม่ เมื่อกี้เราฝันเหรอ ตอนนี้เราอยู่ใน map อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น map แนวยิงปืน เหมือนว่าจะมีขุดแร่ด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าแร่เอาไว้ทำอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยหน้าเกมไม่เห็นจะมีบอกเลยว่ามีผีเนี่ย นี่ฟันเลย โอ้ยฟันไม่ได้ นั้นยิงเลยยิง อะไรก็ไม่รู้เนี่ย งั้นเรามาเล่นเกมแนวผ่อนคลายกันดีกว่า ว้าว มีพิซซ่าด้วย มีรถเข็นสองเกมเมื่อกี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มา map นี้เป็น map สุดท้ายละ โอ้ย กว่าจะเข้าเกมมาได้ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยนะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว พายุมาแล้วอุ้ยตกใจหมดเลยฟ้าผ่าโอ้โห my god พายุเอาเหมือนว่ามันจะค้างไปแล้วนะ เกมบั๊กเหรอโอ้เอ้าอย่างน้อยเราก็ได้รู้แหละว่าถ้าเราเข้าใกล้พายุมันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทุกคนมันมี obby ด้วย และเหมือนตรงนี้ก็จะบอกว่ามีพายุอะไรบ้างสินะ เอาล่ะมากระโดด obby กันดีกว่าจึ๊บอ่ะ มาเอาใหม่ฮึบผมว่ามันกระโดดไม่ได้แน่เลยมันห่างกันมากเลยนะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง นี่เปิด gravity เลยนี่ <laughs> โอเคเรียบร้อยอะ ฝากติดตามด้วยนะ